โอ้โหถ้าเรื่องแต่งขนาดนี้วะ
ไม่ช่วยด้วย
นี่ก็ไม่ช่วย
กูเอาคลิปด้วยนะ
อ่ะ
ส่งมาทุกวันนะแบบไม่ตัดอ่ะ
อุ้ยรั่ว เอาเสียง
ไม่อะไรรั่ววะ
เอาเร็วรีบถ่าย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 เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด เร็ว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 เดี๋ยวลมหมดเดี๋ยวลมหมด
เดี๋ยวลมหมดเดี๋ยวลมหมด อันไหนรั่ววะเดี๋ยวลมหมดพี่นันแล้ว
โยมมองกล้องลูก กล้องมือนี้กล้องมือนี้ เอาเลยนะคะเดี๋ยวลมหมดนะคะ เอาเข้าเข้าเร็ว เออนะนะนะ
เข้าแล้วเข้า
เอาเข้า
คนละลูกคนละลูกเท่านั้นนะ
มา
เอาแกคนแรกเลย
พี่เมย์เข้าอีก
เอาไปแทรกกลางเขาอีกโอ้โห
อะไรมันรั่ว ไหนไม่ก็ดูเขายืนชิดกันให้ฉันอยู่ตรงไหน
บังปะ เท้าเปล่าใช่ไหมอย่าท้ายถึงเท้าเลย
อะไรนะเท้าเปล่านะคะ
ติดกัน